ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมา พี วี พี กันตามในอนิเมะอีกแล้วนะฮะทุกคนครับ ซึ่งคู่ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น maito guy vs กับ madara นะครับ มีคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากเลยตั้งแต่แบบทำคลิปวิดีโอ vs แรก ๆ เลยนะฮะวันนี้เนี่ยก็ได้ทำแล้วเนาะจริงๆอ่ะทำไปแล้วแต่ไฟล์มันเสียครับทุกคนครับ ไฟล์มันเสียแล้วก็เลยแบบโอ้โห late ไปแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับ รอบนี้เนี่ยก็มาทำให้ใหม่แล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไฟล์เสียเดี๋ยวลบไฟล์ทิ้งนะอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ <laughs> โอเค ทุกคนเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อย ก็คือว่าผมได้ลง spoil ไปนะฮะทุกคนครับก็มีน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลย เข้ามาเชียร์มาดาระบ้างนะครับเข้ามาเชียร์ maito guy บ้างนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีทั้งแฟนคลับไกแฟนคลับมาดาระเข้ามาเชียร์กันนะฮะทุกคนครับ โอเค และนี่เนี่ยก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับที่มีในโพสต์โพสต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับทุกคนครับ เรามาดู story ครั้งนั้นกันหน่อยดีกว่านะทุกคน คือ story ครั้งนั้นเนี่ยมาดาระนะครับเขาได้คืนชีพตัวเองขึ้นมาละ มาดาระก็แบบเหมือนไม่มีใครต่อกรไหวแล้วอะตอนนั้นอะmaito guy เนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดประตูแปดเข้าไปต่อกรกับมาดาระนะทุกคน พลังของประตูแปดเนี่ยเยอะมาก เยอะถึงขั้นที่เยอะกว่าห้าครั้งนี้รวมกันอีกนะครับทุกคนครับ คือ คือแบบต่อกรกับ madara madara ไม่ได้สวนเลยนะฮะโดนทั้งไอยาลาสายันโดนทั้งแบบลูกเตะมังกรอะไรพวกเนี้ยแบบที่มันเป็นมังกรตัวสีแดงอะครับทุกคนคือแบบซี่โครงหักอะเออคิดดูดิคือ madara ยับเลย maito guy ก็ยับเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นผลมาจากประตูแปดเนาะทั้งแบบกระดูกขาหักนะครับแบบทั้งตัวเนี่ยกรอบไปหมดเลยนะแต่ที่รอดมาได้เนี่ยก็เพราะนารูโตะเข้าไปช่วยไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนั้นเนาะต่อมาเนี่ยเรามาดูของที่ผมเซตในการ พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับผมจะเซตไม่เหมือนกันนะทุกคนคือตาแรกเนี่ยตาแรกผมจะเล่นเป็นประตูแปดครับทุกคนครับอ่าเล่นเป็นประตูแปดนะครับนี่ของ maito guy แล้วก็จะเล่นเป็น skill ของริวจิครับทุกคนครับแล้วก็จะมีกระบวนท่าเนาะกระบวนท่าเป็นแบบมวยแข่งนะครับนี่เป็น อาร์ ที วาย นะครับนี่สาม skill นี้เลยแล้วก็น้องเขาเนี่ยน้องเขาจะเล่นเป็นชินไดครับชินไดจะเล่นเป็น skill สาม skill เดียวเนาะแล้วก็ชินไดเลนครับชินไดเลนจะมีอุกกาบาตกับคาทุ่มครับคาถาไฟยักษ์เนาะเออประมาณนี้ครับแต่ในรอบสองเนี่ยผมคิดว่าผมจะเอาริวจิมาตบน้องเขานะทุกคนเออ <laughs> คือว่าริวจิมันมีไอยาลาสายันไงก็เลยต้องเอามาเล่นนะครับแต่รอบแรกเนี่ยผมจะเปิดเป็นประตูแปดอย่างเดียวนะครับโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปดูการ พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับมา พร้อมไหมมาดาระพร้อมไหมพร้อมไหม
ก็มาดิ ก็มาดีครับพร้อมครับ
ก็มาดีเปิดโหมดเลย เปิดประตูแปดเลยอ่ะ มา พร้อมไหมพร้อมแล้วก็เปิดมาดีครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็เปิดมาเลย เนี่ยมาดิ โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวไอ้นี่หลบครับหลบหลบเป็นไง
ขาดทุน
ประตูแปดไปดิเอาประตูแปดไปกินดิ มานี่ อุ้ยไม่โดนหรอ
ลบพันครับลบพันครับ
เนี่ย
ลบครับลบครับ
พอใช้ประตูแปดแล้วขามันจะตายแบบเนี้ยโคตรน่าเบื่อ ไม่เงี้ยทำไมอ่ะ มาดิ มาดิ <laughs> อยู่ไหนครับทำอะไร อยู่นี่พี่อยู่นี่
ครับ
มานี่ มานี่
ขาดทุน
ไม่
อุ้ย
โดนนะโดนละ
เอาไม่โดนครับอยู่ยิงไฟอยู่ครับ
<laughs> เอาดีไม่โดนเหรอวะ มาดิมาดิ
เมื่อกี้ยิงไฟอยู่ครับ
นี่เอาประตูไปกินจอจอ
ลบครับลบครับลบครับ
อันแน่มันกระโดดหลบวะ เนี่ยแล้วขามันตายแบบเนี้ยอะไรวะ มานี่จอจอเลยชาร์จไม่ดูตาม้าตาเรือเฮ้ย
ลบ ลบครับ ลบครับ
เฮ้ย skill เป็นไรอ่ะเฮ้ย
ลบครับ
ค้านสายตากรรมการวะ <laughs> โดนครับเมื่อกี้นะโดนนะอะไรวะ hit
กูโดนเต็มๆเลยครับผมเนี่ย
hitbox อะไรวะเมื่อกี้อุ้ยจังๆ
ขาดทุน
อือหือมาเป็น combo มาเป็น combo เลยเหรอมาดาระอือหือมาเป็น combo มานี่
อันแยกเลยครับลบครับลบก่อนครับโอ้ลบครับ
ลิมโบเหรอลิมโบอีกแล้วมันลิมโบอีกแล้ว ก็มาดิครับ ก็มาดิเนี่ยก็มาดิ <laughs> ก็มาดิ
ครับ
มานี่ เฮ้ยโอ้คาถาลงตายแล้วอ้อ อือโอ้
ตีธรรมดาครับตีธรรมดา
โอ้โห
ตีธรรมดาครับตีธรรมดา
นี่ขนาดผมไม่ได้ให้น้องเขาใช้สิบหางนะทุกคน เออ นี่ขนาดไม่ได้ให้ใช้สิบหางอะเนี่ย มานี่ อืมโดนนะ
ไม่โทษครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ไกลเกิน มานี่
ขาทุนไม่โดนเลย
อะไรวะ เฮ้ย กินเลือดก่อน ไม่ไหวละ มานี่
ยังไม่ได้กินเลือดเลยครับ
นี่อย่ามานี่ดิ แอร์ดิ แอร์ดิโดนดิ
อุ้ย
โดนดิ
อุ้ย
โดนดิเออโดนดิ
ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัวเฉยๆ กด skill E ด้วย
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ อุ๊ย อะไรวะ เฮ้ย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  เอาตัวแปะไปกิน มาดิ จ่อจ่อมาดิ มาดิ ต้องโดนบ้างเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยเบาเบาวัยรุ่นเบาวัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่โดนเลยครับ เมื่อกี้ไม่โดนเลยครับ
วัยรุ่นเบา วัยรุ่นเบา อุ๊ย มานี่ มานี่
แปมครับแต่แปมแต่แปมตีธรรมดาครับตีธรรมดาครับ
มานี่ ไหนวะ เออโดนสักที
โอ้ย
มาดิ
โอ้ยเลือดลดตั้งเยอะ
ไม่ มานี่
อุ้ยตัวเต็มเลย
โอ้โห เสียงรถโคตรแว้น
<laughs>
มานี่ เฮ้ย ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับทุกคนครับ อ่ะ
หลุดโคตรแหวนเลย
น้องเพลงมานี่
มามาดี
มาดีครับ
ไม่โดนอุ้ยอุ้ยโดนเต็มเลย
ประตูแปดไม่โดนโอ้โห
พูดไว
ไม่โดนเลยวะ
โดนเมื่อกี้โดนเต็มเลย
เอาดี ขาตายด้วยเนี่ยเมื่อกี้ อุ้ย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 มาเป็นคอมโบอุ้ยคอมโบคอมจอย
ขาทุน
เฮ้ยเฮ้ยเบาวัยรุ่นเบาวัยรุ่นเบาวัยรุ่น
ขาทุน
วัยรุ่น มานี่ เฮ้ย เฮ้ยตายได้ไงเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เอาแต่โดนอะไรอ่ะ อีหยังวะ
<laughs> เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
อีหยังวะ
เฮ้ยพุ่งเข้าไปกระเด็นออกมาเลยอ่ะ
งง
โอ้โห ก็รอบแรกก็เป็นมาดาระที่ชนะไปนะฮะทุกคนครับ
ที่ชนะ
ประตูแปดในเกมเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับมาดาระได้เลยนะทุกคน <laughs> คือผมจัดของมาสูสีกันนะครับ คือถ้าใครพลาดก็ตายนะทุกคนครับ ผลแพ้ชนะเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนมองนะ ผมอยากให้ทุกคนแบบดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะฮะทุกคนครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ <laughs> รอบแรกมาดาระ โอ้โห กินขาดเลยนะ โอเคทุกคน คือว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่ยอมให้มาดาระตบผมแล้วนะ ผมจะเล่นเป็นโหมดของริวจิครับ มาดาระมันจะต้องกินอายาลาสายันของผม ผมไม่ยอม มาเปิดโหมดเลย มา ริวจิครับ
เจออย่างนี้เราไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่เลย
ไหนดูดิแป๊บนึงดิ ดูโหมดดิ ดูหน้า ดูหน้าตาโหมดดิ นี่ริวจิครับ อันนี้มาดาระ อ่า มาดิครับ ก็มาดิครับวัยรุ่น ไม่ยอมอะรอบนี้ไม่ยอมแน่
ก็ไม่ยอมหรอกครับโอ้ย
ๆมานี่ มาดิ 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 นั่นแน่ รอบนี้ไม่ยอมหรอกเว้ย เฮ้ย มานี่ นี่ เฮ้ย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 แรงนะ แรงนะ แรงนะ นี่อ่ะต้องกินริวจิหน่อย ไม่ เฮ้ยมันลิมโบอ่ะมันลิมโบ
ค้าง
มันลิมโบเราต้องหลบ มันลิมโบเราต้องหลบ อยู่ไหนจ๊ะ มานี่ มานี่มา มานี่มา เฮ้ยมันรู้ดีจังวะ เฮ้ย มันรู้ดีเกินไปแล้ว
นี่เต็มหัวไปดีหัวแตกไปดี
มันรู้ดีเกินไปแล้ว
โดนหลบครับโดนหลบ
มานี่ เฮ้ย
โดนหลบครับอุ้ยโดนได้ไงอะเมื่อกี้โดนหลบนะ
มาดิ มาดิ โดนได้ไงวะ โดนไงก็งงเหมือนกันเมื่อกี้
เมื่อกี้โดนหลบนะ โดนได้ไงอ่ะ
มาดิมาดิ แน่จริงก็เข้ามาดิ
กากะโหมดอีกแล้ว
หมดเหรอ จะกะหมดก็โดนดิ จะกะหมดก็โดนดิ มานี่มา มานี่มา เฮ้ย มันรู้ดีจังวะ
ธรรมดาครับธรรมดา
มันรู้ดีจริงๆเลยนะ ไอเด็กคนนี้
ผมมองเห็นอนาคตหนึ่งวิครับ
จะไปไหน มานี่ มานี่
อุ้ย
มานี่ ไอ้น้อง
ขาดทุน
ไอ้น้องรัก มานี่มา
อุ้ยโดนสแมัชสิ
กาอากาศ madara อ๋อ madara พี่ก็ไม่กลัวหรอก madara พี่ก็ไม่กลัวหรอกครับ ทำอะไร วัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ เฮ้ย เนี่ย เรียบร้อยดิ อายาลาสายัน เจาะเจาะเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ บ้าเปล่า นี่อ่ะ นี่อ่ะ ไม่โดนได้ไงวะ งงนะ นี่ air combo เลย ชาร์จจักระจอจออย่างนี้ จอจออย่างนี้ก็โดนดิ ฮันแน่ มานี่ มานี่
สแมัช หรือยังบ่อย
มานี่ มานี่ อุ้ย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 อย่างแรงอ่ะ
ก็มาดิครับ
อย่างแรงอย่างแรง อุ้ยแรงเกิน เฮ้ย ทำไม อะไรวะ มันเคาน์เตอร์ยากจัง ทำไมไอเด็กคนนี้มันรู้ดีจัง
ธรรมดาครับธรรมดา
มานี่ โดนไหม
โอ้ย โดนเต็มๆเลยครับ
อุ้ยอายาลาไม่โดนอีกแล้ววะ อย่าให้โดนอายาลานะ อย่าให้โดนนะ บอกไว้ก่อน มาลิมโบอีกแล้ว มาลิมโบอีกแล้ว อาจจะเอ๋ ลิมโบเหรอครับ
ไม่โดน
อยู่ไหน
วืด อุ้ย
เออ นี่ไง
อุ้ย
จังหวะนี้ จังหวะนี้อายาลา อายาลาโดนไหม เฮ้ย บ้าปะเนี่ย
ไม่โดน ก็ก็เทพอะครับ
บ้าปะเนี่ย
ขาดทุนไปดิ
อายาลาไม่โดนได้ไงวะ ช็อตเมื่อกี้
อุ้ย โดนสกิลนี่อีกแล้วโดนยังบ่อยเลย
นี่อ่ะ นี่อ่ะ เฮ้ย เอา เอาแอร์ไม่โดนได้ไงวะ มานี่
แรงกลับไปดิอุ้ยอุ้ยเบื่อ skill นี้ว่ะ
มานี่
อุ้ยหงุดหงิดละ
หงุดหงิดละอายาลาไม่โดนเนี่ยหงุดหงิดละ
หงุดหงิดกับ skill เมื่อกี้อะ
อายาลาไม่โดนนี่หงุดหงิดจริง บ้าบอบ้าเปล่า อายาลาไม่โดนจริงเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะกระโดด
มานี่ เอาอีกแล้วโอ้โหมันยากจังวะ มานี่ซะดีๆอุ้ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับทุกคนครับมานี่ไอ้น้องไอ้น้องพี่ไม่ให้น้องชาร์จหรอกมานี่มานี่
ไปต่อเราโดดไปต่อ
เฮ้ยมันโดนยากจังวะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย skill นี้ก็ไปโดน What the hell
มาเทพครับ
งงแล้ว
คือเทพ
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าวัยรุ่น
โอ้ย
เนี่ยกดแป้นแทบแตก มานี่ จังหวะนี้แหละต้องโดนแล้วเออแม่งเอ้ยกว่าจะโดน <laughs> มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มานี่ มานี่ แล้วก็ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
รู้สึกนี้ไม่โดนได้ไงอ่ะ
มานี่ดิครับมานี่น้องชาย
ขาดทุน โอ้โหจอนโอ้โหเพลงนี้ขึ้นมาเลย
<laughs> โอ้ยทุกคนทุกคนผมพลาดผมพลาดผมพลาดว่ะทุกคน
โอ้ย
ผมพลาดเข้าสู่โหมดสองแล้วแต่ไม่เป็นไรเรามี
โอ้ย
God Mode ว่ะทุกคน God Mode มันโหดอยู่แล้วมานี่ มานี่ ต้องโดนลูกเตะ นี่โอ้
โอ้ย โอ้ย อุ้ย
ต้องโดนไม่อย่าไปไงเรามี
เชียวเชียวเต้นเต้นนะ
God Mode ทุกคนเราอย่าไปกลัว เราอย่าไปกลัวเรามี God Mode อยู่แล้ว
สวัสดีครับเรียกว่า
เรามี God Mode อยู่แล้วนี่อ่ะอายาลา
ตัวไม่ได้ อุ้ยอุ้ยไม่โดนหอมสองไม่โดน
เคาน์เตอร์เข้าไป ไม่โดนไหมไม่ skill นี้จอจอเฮ้ยจอจอไม่โดนหรอโดนไหม
อุ้ย เต็มเต็มเลยเพลงขึ้นมาเลยดื้อดื้อดื้อ
เรียบร้อ ย นี่มาเปิด God Mode แล้ว
อุ้ย
มานี่จอจอ
จะตายแล้วจะตาย
จอจอ โดนไหม
อุ้ย
ตูมแตกไหม
อุ้ยเดินไม่ได้ทำไมมาเดินไม่ได้วะ
ไม่แตก มานี่มานี่
เป็นแสนหนึ่ง
นี่มาดิ
ก็มาดีครับ
ก็มาดินี่อ่ะก็มาดิ
เอาขาด
ก็มาดิ
อุ้ยสองไม่โดน
เฮ้ย
โอ้
โดนไหมเนี่ย จอจอ จอจอ
ครับอุ้ยโดน
ไม่
อุ้ยเลือดเลือดสี่พัน
ยี่ยี่ห้าวิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทุกคน ทุกคนยี่ห้าวิเลือดเหลือสี่พันด้วย
หนีแล้ว
เลือดเหลือสี่พันด้วย ต้องตายแล้วล่ะเออ
เออ ตาย
โอ้โห ลากเลือดครับทุกคนโอ้เหลือสิบวิอ่ะผมพลาดนะเมื่อกี้ผมพลาดจริงๆครับทุกคนครับ <laughs> พลาดจังหวะให้กับmadaraนะฮะนี่เป็นไง นี่แกแกจะมาสู้ริวจิได้ไงนี่ นี่ โอเคครับทุกคนครับคือว่า เมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมุติผมเก็บเขาไม่ได้ภายในสิบวินะครับผมเนี่ยจะตายเองเพราะว่าโหมดผมจะหมดนะทุกคนครับ <laughs> มาดาระนี่มันโหดจริงๆนะทุกคนขนาดริวจิยังสู้ยากครับคือสองบัตรลายนี้เนี่ยในเกมอ่ะผมบอกได้เลยว่าใครพลาดก็ตายนะครับเพราะมันเป็นบัตรลายที่สูสีกันมากๆเลยนะฮะทุกคนครับสูสีจริงๆสมมติเราสู้กันสักประมาณสิบรอบอ่ะจะมีแบบคนชนะประมาณสี่รอบหกรอบเผลอๆเนี่ยอาจจะห้าสิบ ห้าสิบเลยก็ได้นะครับทุกคนครับทุกอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสเต็ปของแต่ละคนด้วยอ่าประมาณนี้เนาะทุกคนฮะก็คือว่าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับมาดาระแล้วก็ maito guy ของผมกันด้วยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มานี่ <laughs> มานี่ดิมาดาระอ๋อ นี่อ่ะมาดาระอ๋อไม่ให้ตั้งตัวหรอกมามา มา ไม่ให้ตั้งตัวหรอกไม่ให้ตั้งตัวหรอกบอกไว้ก่อน มานี่ เฮ้ยมันกระโดดหลบว่ะ มานี่ นี่